เราเกิดมาในโลกต่างก็ถูกตัดสินประหารชีวิตเหมือนกันทั้งหมดนั่นละ เมื่อมีความเกิดย่อมต้องมีความตาย แต่หลายคนไม่เคยคิดถึงตรงนี้เลย เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าวันใดจะมีคนนำเราเข้าสู่แดนประหาร เหมือนไก่ที่เขาจับไว้ในสุ่ม รอเชือดในตลาด มันก็จิกกันบ้าง กัดกันบ้าง ตีกันบ้าง ทั้งๆที่มันต่างก็รอถูกเชือดเหมือนกัน การกลับมาเกิดใหม่ก็ไม่ต่างอะไรกับการต้องกลับมาติดคุกใหม่ คุกสังสารวัฏ หาทางออกไม่ได้ เวียนวน พบแล้วพบเล่า มนุษยสมบัติบ้าง เทวดาสมบัติบ้าง รูปสวยรวยทรัพย์ ปัญญาดี ครอบครัวดี ชีวิตสมบูรณ์แบบ ความสุขความสมบูรณ์แบบ ความประทับใจเหล่านั้นล่ะ คือกับดัก คือเครื่องพันธนาการชั้นดี ที่จะทำให้จิตมันไม่ยอมพราก ไม่ปรารถนาที่จะไปจากโลก ทำให้เราติดอยู่ในโลก ติดอยู่ในคุกสังสารวัฏ นักโทษบางคนจึงยังคงเผลอเพลินอยู่ในคุก กลายเป็นเหยื่อสังสารวัฏ ในขณะที่นักโทษบางคนเริ่มหาหนทางที่จะออกจากกรงขังนี้ไปให้ได้ เหมือนเด็กน้อยหลงป่า แรกๆก็กลัวพยายามหาทางออก แต่พอเริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มเผลอเพลิน มีความสุขกับการหลงป่าไปเรื่อยๆ หลงอยู่หลายๆปี หลงอยู่หลายๆชาติ จนเริ่มไม่ไหวแล้ว มันไม่ปรารถนาในการที่จะอยู่ในป่านี้อีกต่อไป อยากออกจากป่านี้เสียที และถ้ามีคนมาพบ มาบอกทาง มากางแผนที่ให้ออกจากป่า คิดว่าเขาจะไม่ยอมออกหรือ เขาจะไปทันทีโดยไม่ลังเล ไม่รีรอเลย สัตว์ผู้มีธุลีเบาบางในดวงตายังมีอยู่ ผู้ต้องการออกจากสังสารวัฏยังมีอยู่ เพียงแค่ขาดการสดับ ขาดการชี้ ขาดการแนะนำ ใครยังเผลอเพลิน ยังไม่พร้อมจะออกจากกรง ยังปรารถนา ยังยินยอมถูกขังอยู่ในกรงนี้ คุกนี้ ก็ตามสบายนะ อักขาตาโร ตถาคตา ตถาคตเป็นได้แค่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พระธรรมโดยพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโย สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า